คนเกิดวันอังคาร ดวงการงานในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับและเราจะมาดูในเรื่องของการงานในเดือนกุมภาพันธ์กันนะครับในคลิปนี้เราก็จะประกอบไปด้วยคนที่กำลังหางานคนที่มีงานไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือราชการนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเรามาดูดีกว่าว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้การงานของคนเกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในเรื่องของคนที่กำลังหางานนะครับอดีตเป็นอย่างไรในเรื่องของการหางานเป็นอย่างไรบ้างดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ การวางแผนในเรื่องของการงานของตัวเรานะครับถามว่าโอกาสมันจะมีเข้ามาไหมมันก็มีโอกาสที่จะเริ่มที่จะทำอะไรได้บ้างนะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของความคิดบ้างมีเรื่องของการตัดสินใจกับหลายสิ่งหลายอย่างบ้างนะครับในเรื่องของการสิ่งที่เราอาจจะต้องมีความคิดมีการตัดสินใจกับหลายสิ่งหลายอย่างอย่างเป็นระบบแบบแผนมากขึ้นแต่ก็ระวังความกลัวของตัวเราเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะทำได้หรือเปล่ามันมีค่อนข้างที่จะเริ่มใช้ความคิดค่อนข้างเยอะนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการใช้ใจที่จะค่อยๆจัดการในเรื่องต่างๆให้มันดีมากขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการจัดการกับหลายๆอย่างให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับในบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้ใจนะที่จะให้มันเกิดความสำเร็จที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับอนาคตไพ่ขึ้นว่าการตัดสินใจของตัวเรานะในเรื่องประสบการณ์ทักษะต่างๆที่มัน มีการใช้ความคิดมีการปรับหลายๆอย่างและให้เกิดความสำเร็จที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆไพ่ขึ้นเป็นพระนารายณ์หมายถึงการช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือให้เราได้โอกาสเพิ่มขึ้นแต่ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของเราที่สะสมในปัจจุบันด้วยดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันหากเรามีการสะสมทักษะการเสริมความรู้ต่างๆให้มันมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะทุกอย่างก็จะสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรามาดูซิว่าในเรื่องของงานเนี่ยเราจะมีโอกาสนะได้ทำงานไหมมีโอกาสได้งานแล้วหรือเปล่านะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่เราตัดสินใจสิ่งที่เราคิดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสเหล่านั้นด้วยนะครับแต่ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของตัวเราโอกาสมีเข้ามาแล้วแต่ว่าเมื่อเราทำในเรื่องของสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าให้มันเต็มที่สุดความสามารถโอกาสต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆและดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเรารู้สึกว่าโอกาสที่มันเข้ามาเนี่ยนะเราจะทำได้ดีหรือเปล่าหรือมีอะไรที่เราต้องกังวลใจไหมหรือว่ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขไหมดูซิไพ่คิดว่าเป็นการรอคอยนะแล้วก็ไอ้ช่วงรอคอยเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับในเรื่องของความรู้ความสามารถของเราต่างๆเนี่ยให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าการที่เรา เป็นห่วงที่เราแบบเฮ้ยเราไปสัมภาษณ์งานไปสมัครงานมันก็มีการรอคอยแต่ช่วงเวลารอคอยเป็นการเตรียมตัวของเราเนี่ยให้มันไปถึงเป้าหมายมากกว่าเมื่อเราทำอย่างสุดความสามารถทำอย่างเต็มที่เนี่ยมันจะได้ไม่เป็นไปตามที่เรา คาดหวังนะเพราะว่าเราต้องมีการจัดการแก้ไขให้มันดีในช่วงปัจจุบันนั่นเองเรามาดูซิว่าแล้วเราจะ สร้างแรงดึงดูดอย่างไรนะให้มันเกิดความสำเร็จที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันต้องระวังนะบางอย่างมันคิดลบจนเกินไปไอ้การคิดลบของเราเนี่ยมันทำให้มันขัดนะมันขัดต่อความสำเร็จของตัวเราบางทีมันบั่นทอนจิตใจตัวเราได้ด้วยอันนี้ต้องระวังให้ดีดังนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้จักใจตัวเองแล้วก็ปรับเปลี่ยนปรับใจให้ดีเนี่ยในเรื่องของการจัดการก็ดีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนทุกทิศทุกทางมันก็จะสมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในการกระทำต่างๆในความคิดของเราการสร้างแรงดูดก็มาจากใจของตัวเราที่ไม่ คิดลบจนเกินไปไม่ปิดกั้นตัวเองจนเกินไปและรู้ว่าตัวเองเนี่ยควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรและจัดการทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบนะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการปรับเปลี่ยนรู้ว่าตัวเองต้องเสริมในเรื่องทักษะตรงนี้ภาษาความรู้ความสามารถและเราทำให้เต็มที่สุดความสามารถในปัจจุบันความสำเร็จก็จะอยู่ไม่ไกลนะในสิ่งที่เราเองทำเนี่ยมากสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการกระทำต่างๆในเรื่องของสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถจัดการและผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะครับเราดูซิว่าเราจะมูอย่างไรให้ งานของตัวเรามีโอกาสปังมากยิ่งขึ้นนะได้รับการตอบรับที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของใจของตัวเราต้องมีความนิ่งอาจจะต้องเกิดจากสร้างสมาธินะสร้างจิตในเรื่องของความเข้มแข็งทางจิตใจเนี่ยให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับไพ่ขึ้นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขอช่วยปกปักรักษาช่วยเหลือตัวเราอยู่แล้วเพียงแค่การตัดสินใจของตัวเราคำอธิษฐานของตัวเราก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราเกิดความสมหวังในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะครับไพ่ขึ้นว่าในห้วงช่วงนี้นะไพ่ขึ้นเป็นพระยาครุฑไพ่ขึ้นเป็นพระราหูดังนั้นแล้วเนี่ยให้เราไปอธิษฐานจิตกับองค์พระราหูก็ได้นะเพื่อจะ ขจัดปัญหาต่างๆหรืออะไรบางอย่างที่บดบังเรื่องที่ร้ายเรื่องที่ไม่ดีที่บดบังเราอยู่ให้คลายจิตคลายใจคลายอุปสรรคขจัดปัญหาต่างๆให้พ้นภัยกับตัวเราไปที่ทางที่ดีได้มากขึ้น ด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของการจัดการของตัวเราการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการจัดการต่างๆมาบางอย่างเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดการอย่างไรไปทิศทางแบบไหนมากกว่าในเรื่องของการจัดการมันขึ้นอยู่กับตัวเราที่เราต้องมีความเข้มแข็งใจเยอะๆก็แล้วกันนะเรื่องต่างๆมันก็จะถูกขจัดไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่กำลังหางานนะในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ 70% โอกาสมันมีเข้ามาแหละแต่ขึ้นอยู่กับใจขึ้นอยู่ความรู้ความสามารถของตัวเราว่าจะไปได้รับกับโอกาสนั้นหรือเปล่ามันสอดรับกันได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่มีงานนะคนที่เป็นพนักงานหรือราชการในช่วงนี้นะเป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องของงานนะครับ ดูซิอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างอดีตไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของงานของตัวเราการต่อยอดสร้างความก้าวหน้าที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราเริ่มปรับเปลี่ยนในเรื่องของการจัดการความเป็นตัวเองที่มากยิ่งขึ้น ในเรื่องการจัดการต่างๆ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเตรียมความพร้อมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ในปัจจุบันไพ่ขึ้นว่ามันก็เกิดจากการที่เราต้องมีการจัดการเรื่องสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้มันไม่เกิดปัญหาที่มันมากขึ้นมากกว่านะครับ การวางแผนในอดีตของตัวเราเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มค่านะในปัจจุบันเลย เพราะว่ามันมีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันเข้ามารวมถึงโอกาสรวมถึงความก้าวหน้าด้วยนะ แต่ว่ามันคือที่ว่าเราจะมีการเรียนรู้มีการจัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างไรมากกว่า อนาคตไพ่ขึ้นว่าโอกาสเหล่านั้นมาเริ่มตอบสนองมากกว่าในปัจจุบันนะครับสิ่งที่เราเตรียมความพร้อมมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นอดีตจนถึงปัจจุบันอนาคตค่อนข้างดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับบางครั้งแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราเตรียมความพร้อมได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าจากการเตรียมตัวใครอยากมีความก้าวหน้าใครอยากที่จะวางแผนจะเป็นอะไรแบบไหนอย่างไรก็สามารถทำได้เลยนะแต่ปัจจุบันก็ต้องเตรียมความพร้อมให้ดีก็แล้วกันจากสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้นั่นเองนะครับดูซิว่าเรามีสิ่งอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างแล้วเราแก้ไขปัญหาอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นว่าการวางแผนของเราก็ต้องอยู่ในฐานความเป็นจริงด้วยบางทีอาจจะเกิดความโลภของเราที่อยากได้อะไรที่มันเกินเอื้อมจนเกินไปบางทีมันคาดหวังสูงจนเกินไปมันก็พังทลายทางจิตใจตัวเราได้ด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมให้ดีแล้วก็อยู่กับความเป็นจริงนะบางทีมันก็ต้องมีการดูซิว่าเราขาดเหลืออะไรควรทำอย่างไรให้ถึงเป้าหมายอะไรที่ยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรและเราค่อยๆทำทีเล็กทีน้อยในปัจจุบันและผลสำเร็จเนี่ยมันจะบังเกิดขึ้น กับตัวเราได้มากขึ้นกว่าเดิมนะไพ่ก็เป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญแต่ก็มันก็ต้องอยู่ที่ว่าปัจจุบันเราทำอะไรได้บ้างมากกว่าไม่ใช่ว่าฉันคิดอย่างนี้พรุ่งนี้ฉันต้องทำได้เลยมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็หมายความว่าเป้าหมายที่เราวางเอาไว้มันจะเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้แต่ว่าการเป็นไปได้เนี่ยมันก็ต้องอยู่ในฐานที่เป็นความจริงในปัจจุบันนั่นเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับเรามาดูซิว่าแล้วเราจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไรนะครับให้เป้าหมายเหล่านั้นนะในความก้าวหน้าของเราเนี่ยมันสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นว่ามันก็มาจากความรู้ความสามารถของเรานะไพ่ขึ้นทักษะความรู้ความสามารถของตัวเราที่เราต้องอาจจะต้องเสริมเพิ่มเติมบ้างหรือว่าต้องขุดในเรื่องความสามารถเดิมๆที่เราไม่ค่อยได้ออกมาใช้เนี่ยให้มันเกิดความสำเร็จดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่คนที่มาช่วยเหลือตัวเรารวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่รวมไปถึงเพื่อนหรือคนรอบข้างตัวเราที่คอยช่วยสนับสนุนตัวเราแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเริ่มทำแล้วหรือยังหรือว่ามีการทำให้เป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมมากน้อยแค่ไหนมากกว่าเพื่อจะให้เป็นการพิสูจน์ว่าเอ้ยฉันทำตรงนี้แล้วนะและเธอสามารถช่วยตรงนี้ฉันได้หรือเปล่ามันทำให้เป็นการให้เราเนี่ยไปถึงฝั่งฝันได้มากขึ้นด้วยเช่นกันอยู่ที่การวางแผนของเราตัวเรานั่นแหละไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากในเรื่องของการจัดการสิ่งต่างๆให้มันเรียบร้อยหรือสมบูรณ์แบบมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของงานนะครับ สำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงยกย้ายนะมันจะดีหรือเปล่าในห่วงช่วงนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลง ไพ่ขึ้นว่ามันมีทางเลือกเข้ามาเหมือนกันแต่ว่ามันยังตัดสินใจไม่ได้นะตอนนี้หรอกเพราะว่าโอกาสจริงๆอ่ะที่ขึ้นมาเป็นอนาคตมากกว่าดังนั้นเนี่ยตอนนี้หากเราคิดที่จะมีความก้าวหน้าหากการเปลี่ยนแปลงแล้วมันดีขึ้นกว่าเดิมก็สามารถตัดสินใจได้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ต้องรออนาคตที่มันเห็นผลอย่างชัดเจนกว่านี้ก่อนดีกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเป็นการเตรียมตัวมันก็ไม่เสียหายอะไรที่เรามีการเตรียมความพร้อมมีการศึกษาดูๆไปก่อนเพื่อที่จะให้มันเห็นโอกาสมากขึ้นกว่าเดิมให้มันเห็นถึงว่ามันเปลี่ยนแปลงแล้วมันดีขึ้นจริงๆจากสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ก็ยังไม่ได้แบบเต็มร้อยนะก็ดูๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับเรามาดูซิว่าเราจะมูอย่างไรให้งานเราปังก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆหรือดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวเรารวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะในช่วงนี้ก็อาจจะต้อง เสริมดวงนะในการทำบุญสร้างกุศลตัวเองไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาหรือการนั่งสมาธินั่นเองเพื่อจะอุทิศบุญนะให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาและให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษาเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองเนี่ยให้มีพลังงานมากขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมและเสริมเรื่องความก้าวหน้าของการงานของตัวเราเนี่ยให้ดีมากขึ้นอีกด้วยเช่นกันนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ อธิษฐานจิตกับ พญานาคนะหนึ่งเลยสองคือในเรื่องของพลังงานที่มาในเรื่องของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะเป็น2องค์นี้ที่ปกปักรักษาตัวเราอยู่แล้วก็ให้เราเกิดความสมหวังในเรื่องของการงานที่ชัดเจนมากขึ้นอีกด้วยเช่นกันนะครับอ่ะไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของใจของตัวเราที่ต้องระวังเรื่องความกังวลระวังเรื่องของความกลัวจนเกินไปจนเกินเหตุทำให้บางทีบางครั้งเนี่ยจิตใจตัวเราเนี่ยมันกระทบในเรื่องของการงานกระทบในเรื่องของความก้าวหน้าของตัวเราเท่านั้นเองดังนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับใจของตัวเราและความรู้ความสามารถของเราเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานราชการในหุ้นช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะครับคือปัจจุบันทำให้ดีและอนาคตโอกาสจะมีเข้ามาด้วยการกระทำของตัวเราจะนำมาสู่ความสำเร็จในอนาคตนั่นเองนะครับก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรขนาดนั้นแล้วกัน เรามาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเข้ามาในเรื่องของธุรกิจของตัวเราบางอย่างมันก็มีให้เราได้ลองผิดลองถูกบ้างแต่ว่ามันก็อยู่ในฐานที่เราสามารถควบคุมสถานการณ์หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นว่าก็อย่าไปเก็บในเรื่องเก่าๆเดิมๆเนี่ยมาคิดเจ็บใจก็แล้วกันบางทีเฮ้ยฉันไม่น่าทำอย่างนั้นรู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้แบบนี้แบบนู้นแบบนี้ดีกว่าบางทีเราไปคิดกังวลไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาแต่จงเก็บประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นความผิดพลาดก็ดีเรื่องของผู้คนก็ดีเรื่องของธุรกิจนู่นนี่นั่นที่มันผิดพลาดแล้วหรืออะไรมันเกิดขึ้นทุกอย่างมันมีทั้งประสบการณ์มันมีทั้งการเรียนรู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเราไปข้างหน้าต่อจะดีที่สุดไม่งั้นเนี่ยเราก็จะติดอยู่กับบ่วงอะไรบางอย่างที่มันไม่ออกไม่ได้สักทีนะต้องระวังตรงนี้ แล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบมากๆเลยถ้าหากเรายังวางใจไม่ได้อนาคตที่เราจะทำอะไรที่มันได้เงินมากขึ้นทำอะไรที่มันเป็นธุรกิจที่ดีมากขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีความสุขจากสิ่งที่เรามันติดอยู่กับอดีตนะมันทำให้ใจตัวเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีพลังใจเท่าไหร่อันนี้ต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับเราดูซิว่าแล้วเราจะทำอย่างไรให้ในเรื่องธุรกิจเนี่ยมันดีขึ้นนะครับไพ่ขึ้นว่าเนี่ยมันเรื่องของเป็นจิตใจที่เราต้องฝืนยิ้มตัวเองแล้วก็หามุมดีๆแล้วก็หามุมที่มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีพลังใจเนี่ยมากขึ้นอีกเรื่อยๆไม่งั้นเนี่ยใจตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเจ็บปวดเหมือนกัน สิ่งสำคัญคือเรื่องของการที่เราอาจจะต้องมองในเรื่องของคนที่ ทำธุรกิจกับเราหรือว่าคนรอบข้างคนใกล้ตัวที่รู้สึกเป็นพลังบวกของเราเนี่ยให้กำลังใจซึ่งกันและกันหาความสุขนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนในเรื่องของการกระทำของตัวเองเนี่ยให้มันไม่จมอยู่กับสิ่งเดิมๆก็แล้วกันยิ่งเราทบทวนยิ่งเราคิดเยอะเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นแต่กับการที่เรามองถึงอนาคตมองถึงปัจจุบันว่าเราทำอะไรได้บ้างเนี่ยจะเป็นผลที่ดีมากกว่าในการจัดการแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้มันไปที่ทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องสิ่งต่างๆที่เราทำบางอย่างมันก็เจ็บจิตเจ็บใจอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าในเรื่องของสิ่งที่เราทำเนี่ยนะในเรื่องของสิ่งที่เป็นในเรื่องของสิ่งที่เราคิดเนี่ยเฮ้ย บางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นไปได้บางสิ่งบางอย่างมันก็ยังเป็นไปได้แต่เรามาดูดีกว่าว่าและโอกาสแบบนี้หรือว่าความทุกข์แบบนี้เราสามารถที่จะลงทุนเพิ่มหรือว่า ทำขยับขยายเนี่ยมันจะเป็นโอกาสที่ดีของเราไหม ไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของโอกาสที่มันจะมีเข้ามาเนี่ยมันก็ทำได้นะแต่ว่ามันก็ยังต้อง ปรับเปลี่ยนจิตใจให้ดีขึ้นก่อนจะดีกว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของใจมันก็อาจจะทำให้ หัวจิตหัวใจตัวเรามันกระทบค่อนข้างเยอะแล้วก็ ต้องมีการที่เราฟื้นคืนจิตใจทำให้เวลาจะลงทุนอะไรมันจะได้ลงทุนไม่ผิดพลาดนั่นเองดังนั้นเนี่ยเราต้องระวังเรื่องของใจนะระวังเรื่องของอารมณ์ของตัวเราไม่ฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เราลงทุนที่มันผิดพลาดได้ดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรอย่าเพิ่งขยับขยายอะไรนะจะดีที่สุดและจัดการปัญหาในปัจจุบันเนี่ยให้ดีที่สุดจะดีกว่านะครับเรามาดูในเรื่องของการที่เราจะทำยังไงให้มันสร้างแรงดูดของเราเนี่ยและขจัดปัญหาไปได้บ้างนะครับสิ่งที่เราต้องคิดคือการปลดล็อกความเป็นความทุกข์ของตัวเราแล้วก็ความรู้สึกที่มันยังผ่านออกมาไม่ได้ก็ต้องหาจุดกึ่งกลางของจิตใจของตัวเราให้ได้ก็แล้วกันลองชั่งน้ำหนักดูว่าสู้ให้เราไปคิดที่มันพัฒนาสิ่งที่เป็นปัจจุบันจะดีกว่าไหมหรือว่าอะไรที่เรารู้สึกกลัวและเรากลัวกับสิ่งใดและจัดการแบบไหนให้มันคลายจิตใจได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะจะได้เป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับในเรื่องของจิตใจเป็นสิ่งสำคัญไม่งั้นเนี่ยเราก็ทำอะไรต่อค่อนข้างยากอยู่ด้วยเช่นกันนะครับเราดูซิว่าเราจะมูอย่างไรนะครับให้ ธุรกิจของเราเนี่ยปังมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะครับเทพเทวาที่อยู่ประจำตัวของตัวเรานะครับไพ่ขึ้นเป็นพญานาคด้วยในช่วงนี้ก็อาจจะไปอธิษฐานจิตกับองค์พญานาคเพื่อจะขอพรให้เกิดความสำเร็จที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เกิดความสำเร็จที่มากขึ้นอีกนะครับไพ่ขึ้นเป็นพญานาคอีกหนึ่งรอบในเรื่องของพลังงานที่เป็นในเรื่องของเทพเทวาที่ปกปักรักษาและเราทำคุณงามความดีด้วยเพื่อจะให้ธุรกิจตัวเราเนี่ยมีความปังและหลุดพ้นจากเรื่องที่มันเป็นอุปสรรคร้ายที่มันผ่านมากับร้ายกลายเป็นดีที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับใจได้มากน้อยแค่ไหนด้วยเช่นกันและเดินหน้าต่อด้วยกำลังใจที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองใช้สติแล้วก็ปัญญาให้คลี่คลายในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยตัวของเราเองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยปกปักรักษาและทำให้พลิกทุกอย่างเนี่ยไปตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ต้องเกิดจากใจตัวเราก่อนเป็นอันดับแรกนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของใจของตัวเราที่อาจจะต้องมีการปรับใจตัวเองเนี่ยให้พร้อมมากขึ้นและด้วยสติปัญญาของเราด้วยความสามารถของตัวเราก็จะผ่านสิ่งนี้ไปได้ด้วยเช่นกันแต่อยู่ที่ว่าเราจะยอมรับปรับตามความเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะจริงๆแล้วธุรกิจเนี่ยมันไปได้นะแต่มันติดเรื่องใจค่อนข้างเยอะ ก็ต้องมีการปรับใจให้ดีก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้ครับ